เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ อยู่กับผมนิก NekoName และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Last Stop ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ หยุดสุดท้าย มั้ง <laughs> ไม่รู้ แปลยังไงอ่ะ เอ่ม การหยุดครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าไม่รู้สิ ช่างมันครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปกดสตาร์ทเกมกันเลยดีกว่า เกมนี้ทำโดย Unity นะฮะ ใครอยากรู้วะ ไป ทำไมมันเงียบจังโอ้ย มาแล้วเหรอ อืม ขับได้นะเราขับรถ เลี้ยวรถแบบไม่ต้องหักพวงมาลัยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บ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 ผมขอ เอ่อ เป็นวันที่โคตรแย่เลย รู้สึกแย่ชะมัด เสียงเกมเข้าไหมเนี่ย ผมไม่ได้เช็คอะแป๊บนึงนะ เอา เอา น้ำมันจะหมด เอาเวรกรรม ต้องหาปั๊มน้ำมันหยุดนี่หรือเปล่า ใกล้ๆอ่า ปั๊มน้ำมัน เฮ้ยเลี้ยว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  เออ อืม ไม่มีรถอยู่แถวนี้เลยฮะ แปลกๆ นะฮะ ไม่ไม่คือ ไอ้ไม่มีรถไม่เป็นไร แต่กูขับรถทะลุต้นไม้เนี่ย อันนี้แปลกกว่า โอเค จอด E กด E เฮ้ย กดแล้ว อ๋อ โอเค ขับเลย ขับเลย โอ้ พอลงรถแล้วเสียงยังหลอนเลย เอ่อเอ้ย ทำไมยางรถไม่มี เอ่อ the gas pump have no power เอ้า ปั๊มไม่มีไฟ ทำไง แป๊บนึงนะ แป๊บนึง ขอเช็ค อ่า เสียงเกมก่อนว่าเสียงเข้าไหม โอเคครับ เต็มเต็ม เข้าเข้าเข้า เพราะว่าวันก่อนผมเล่นแล้วผมไม่ได้เช็คดู ไอ เสียงเกมไม่เข้านะ ก็เลยเสียไปเกมหนึ่ง อะไรอะ เอ่อ ถึงคนขับนะครับ please note that this gas station will be closed starting from ฮะ ก๊าซเอ้ย เอ่อ เขาเรียกว่าไง ปั๊มน้ำมันปิดเหรอ ไม่ปลอดภัย don't come back อย่ากลับมาอีก อ้าว ชิบหายละ อ้าว เดี๋ยวเอาเอาไง โอเค แล้วนี่คืออะไร กระป๋องข้าวเนี่ย อาหารกระป๋องใครมาวางไว้วะ เขาบอกว่าสถานี ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันที่นี่มัน อันตรายนะครับ ให้กลับไปแล้วก็อย่ากลับมาที่นี่อีก อันนี้เป็นน่าจะเป็นห้างเป็นแบบ ขายของชำนะฮะ แล้วก็แบบ ต่างชาติเขาจะเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็เข้าไปจ่ายเงินข้างในนะฮะ จ่ายเงินค่าน้ำมัน ไม่มีแบบเด็กปั๊มอะไรมาเติมให้เหมือนที่ไทยนะ ไปโอเค อืม ที่ปั๊มไม่มีไฟฟ้าใช้ This should have gas inside inside it เนี่ยเหรอ ไอ้ถัง เติมน้ำมัน อืม ผมมีคำถามครับ ระหว่างต้นไม้กับไอ้ถังปั๊มน้ำมันเนี่ย ถังน้ำมันเนี่ย อันไหนมันมาก่อนครับ สงสัย มันมาอยู่ตรงกลาง ถังแก๊ส น้ำมันได้ยังไง เออ คือยังไงอันนี้ โห เสาไฟ ทำมาจาก แร่เหล็ก เอ่อ อะดาเมนเทียม ที่สามารถ ที่มันแบบมันแข็งแกร่งอะฮะ ใช้แค่เสาเล็กๆนิดนิดเดียวก็ยืนอยู่ได้ ดูดิ แข็งแรงมาก เนี่ยว่าแต่เราต้องทำอะไรนะ เติมน้ำมันเลยปะ เติมน้ำมัน กดไม่ได้ฮะ หลังร้านมันมาได้เว้ย เฮ้ย เข้าได้ด้วยเหรอ อ๋อ น็อกน็อกน็อก เข้าประตูนะ แล้วก็อันนี้ เฮ้ย what what the heck รถเราร้องเฉย โอ้โห ร้องโคตรดัง เดี๋ยวก่อน โอ้โห my gosh เฮ้ย เมื่อกี้อะไร อ๋อ ต้องเติม โอ้ อ้าว หยุดร้องแล้ว ใครเข้ามากวนรถเราหรือเปล่า เดี๋ยวขอน็อกแป๊บนึง เอ้า น็อกไม่ อ๋อ แล้วก็ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เติมน้ำมันดีกว่า เติมใส่ถังแดงที่เราเก็บมาเมื่อกี้ โอ้ เสียงแปลกๆ ยังไม่เต็ม เอาอีก เอาอีก <laughs> โอเค น่าจะพอละ กลับไปที่รถ ทำไมรถเราร้องวะเมื่อกี้ เอ่อ เติม โอเค ขึ้นรถ สตาร์ท โอเค ตีโค้งออกแบบ อืม อืม สังเกตเกมฟรีจาก itch dot io นี่มักจะแบบ ภาพไม่ชัดเกือบทุกเกมเลยนะ บ่อยๆเลย อืม เรากำลังขับไปไหนเอ่ย มันขับไปเร็วกว่านี้ได้ปะ เผื่อมีตัวอะไร รถใครวะ รถประสบอุบัติเหตุนะ เผื่อมีตัวอะไรวิ่งตาม หันไม่ได้แล้วฮะ ยังไง เอ้ยเดี๋ยวนะ เราควรขับเลนขวาใช่ เออ อะไร เฮ้ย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  เออ เอิ่มแล้วก็จบอย่างนี้ อีกแล้ว อ่าเกมฟรี itch dot io จบอย่างนี้อีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ เอิ่มเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเกมแถมกันเลยดีกว่าไป เอาละครับ อยู่ในเกมแถม เกมนี้มีชื่อว่า Other Side นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งน่าจะ น่าจะใช่ ถ้าแปลไม่ผิดนะ โอเคไป let's go ตรีด โอ้โอเค มีวิธีการ อ่าวิธีการเล่นด้วย กด I เอ้ย อะไร อ่า ฉันรู้สึกหิวมากเลย ไป ไปหาว่ามีอะไรกิน โอ้โห ห้องโคตรรกเลย เออ เหมือนห้องเราเลย กดคลิกซ้าย interact แล้วก็คลิกขวาเป็น cancel นะ เอ่อ ดู to do list อีกแล้วเหรอ เหมือนเกมนั้นเลย ทำตาม list นะ หนึ่ง ไปเอากุญแจ สอง อ่า เก็บขยะ แล้วก็ สาม ไปข้างนอก แล้วก็ สี่ get some food นะฮะ หาอะไรกิน โอเค หากุญแจ กุญแจมันควรจะอยู่ไหนฮะ อืม ทำไมมันถึงเป็นโล่งๆแบบนี้วะ อืม อะไรอะ พิซซ่า พิซซ่าอะไรก็ไม่รู้อะ ภาษาอะไรก็ไม่รู้ กุญแจ กุญแจ โอ้โห เช่าหออยู่บ่ รกมากเลย สบู่ ห้องน้ำโคตรโสโครกเลยแบบ สนิมเขรอะเต็มไปหมด <laughs> ไม่สิ ทั้งบ้านเลยมั้งเนี่ย เอ๊ะ เหมือนผมสังเกตเห็นว่า อ๋อไม่มี คิดเอง โทษ นึกว่าข้างหลังตู้เย็นมีทางไป ทางลับอะไรอย่างงี้ กุญแจ นี่ไงเจอละ ใช่ไหม ใช่ อันเบลม แล้วก็ทำอะไรต่อนะ ได้กุญแจแล้ว อันนี้ปิดได้ไหม ไม่ได้ แต่มีเสียงกดนะ อ่า เก็บขยะแล้วก็ไปข้างนอก หาอาหาร หาอะไรกิน เก็บขยะ ขยะ ขยะ อ่า ขยะ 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 everything is ขยะ โอ้ กินพิซซ่า กินดีๆก็ไม่ได้ ตกเป็นแผ่นเลย เสียดาย กินยังไงให้มันหล่นอยู่งั้นนะ โอเค เออ เมาส์มันค่อนข้างจะช้านะ มันหัน โอ้ย ตกใจ โอเค รวบรวมใส่ถุงขยะสีดำแล้วก็ออกไปข้างนอกนะฮะ เอาไปทิ้ง เสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกินกันเถอะ มีตาแมวด้วยเหรอ ส่องได้ปะ อ๋อ ออกไปเลย โอ้ มืดจังเลย ทำไมหญ้ามาขึ้นตรงนี้วะ พื้นไม่ได้ปูซีเมนต์นะ โอเค ฉันควรที่จะไปรถของฉันแล้วก็ขับรถไปหาเบอร์เกอร์ Burger Joint ใช่ไหม ถ้าอ่านผิด wrong car โอเค ผิดคัน ผิดคัน คันนี้สินะ โห ผมสามารถสตาร์ทรถในทางที่ยังไม่ได้ขึ้นรถ บ้าเอ้ยรถสตาร์ทไม่ติด บางที รถคน รถ อ่า เพื่อนบ้านอาจจะช่วยได้ wrong car คันนี้เหรอ ยังไง เอ้ย Hi เอ่อ นายเป็นเพื่อนบ้านเราหรือเปล่าอ่ะนาย อุ้ย สวัสดี ตัวใหญ่นะเนี่ย โอ้โห ตัวใหญ่มาก ต้องทำไงนะ อาจจะเอา โอเค เอ้ย เอา อ่า คนหาย เพื่อนเหรอ เรามีเพื่อนด้วยเหรอ โอ้โห ภาพโคตรการ์ตูน ก๊อกก๊อก เรามาขอยืมรถเพื่อนปะ หรือยังไง เอ้ย ฮะ Take out เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร เอ้ย เอ้า ปืนมาจากไหน ฮะ เราปืนมาจากไหนวะ เฮ้ย สวัสดีครับ ยิงได้ปะ ใครเคาะประตูอ่ะ ใครเคาะประตู ไม่รู้ ส่องตาแมว เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ ครับ แล้วไง อ่ะ จบไวจังวะ โอ้ย อืม จบแล้วนะฮะ สำหรับเกม Other Side นะครับ สงสัยต้องแถมอีกเกมแล้วแหละ แม่งสั้นๆ โอเค ป่ะ เกมถัดไปกันดีกว่า เอาละครับ มาอยู่กันในเกมแถมเกมที่สามกันแล้วนะฮะ เกมนี้มีชื่อว่า Picnic Therapy นะครับ หรือการบำบัดด้วยการไปปิกนิกนะ โอ้โห เดี๋ยวทำไมภาพเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ลายตายอีกแล้ว โอ้ ตายห่าละ เอ้ย ทนดู ทนดูกันหน่อยนะ ลายตาทั้งคนเล่นทั้งคนดูอ่ะ ผมชื่อเดฟ เอ่อ ผมอยู่ในช่วงอะไรอะ ปิกนิก เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ ผมชอบที่จะ อ๋อ เป็น ผมชอบโรงแรมนี้มาก วันนี้ ผมมีงานเยอะมาก เราต้องเดิน เอ่ มาตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้น เล่นอะไรเล่นเกมเจ๋งๆกัน ฉันรู้สึกผมรู้สึก enjoy มากที่จะมาที่นี่ ผมรู้สึกปลอดภัยที่นี่ ที่นี่ผมรู้สึกปลอดภัยเอ่อ my picnic didn't report for today ฮะ ฉันรู้สึก เอ่อใจเย็นแล้วก็รู้สึกปลอดปลอดภัยอีกแล้ว ก็คือเรา โอ้ย เรามาบำบัดนะฮะ มาบำบัดปิกนิก น่าจะใช่ เหมือนชื่อเกมนะมั้ง แล้วเขา แล้วตัวเราก็บอกว่ารู้สึกปลอดภัยนะที่ได้มาที่นี่ โอ้ ปวดตาโว้ย โอ้โห ดูภาพแป๊บนึงนะฮะ เออ ปรับอะไรไม่ได้
Hi, Wilson.
สวัสดีครับ
It's me, Doctor Oliver, your psychotherapist.
ผมเอง ดรอาราเวอร์
I hope you are having a great time at your therapeutic vacation. I hope our therapy sessions didn't go vain. Anyway, let me know if you have some problems on your therapeutic vacation.
อ่าฮะ
See you next month at my office. Also, please, don't forget to listen to my therapeutic tape if your seizures will repeat.
โอเคครับ เออโอ้ย เสียงโทรศัพท์โคตรดัง I would like to drink some water from uh vending machine โอ้เอ่อก็คือเมื่อกี้ฮะเป็นหมอของเราที่เขาช่วยบำบัดเรานะ เขาโทรมาบอกว่าเอ่อผมหวังว่าคุณจะอะไรอะอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรโทรไปติดต่อผมได้นะครับ อืม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไว้เจอกัน อะไรสักอย่างนะ อุ้ย ภาพทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ โอเค แล้วก็เราก็บอกว่า ฉันอยากจะดื่มน้ำไปดื่มน้ำจากตู้ ตู้ ตู้กดน้ำเหรอ ไม่ใช่อ๋อเขาบอกว่าอย่าลืมดูเทปที่เขาเอามาให้ด้วยนะฮะ เป็นเทปบำบัด โอ้ย ภาพ เปิด เปิดไม่ได้ เอาอะไรวะ เนี่ย นี่ก็กดไม่ได้ เราต้องดูเทปก่อนเหรอ หรือว่า แต่ตัวละครเรามันบอกว่าต้องดื่มน้ำอะ What อะไรอ่ะ นั่งไม่ได้ด้วย เอ่อ Remember to call me love เออผมอ่านไม่ออกอะมันมองไม่เห็นอะอืม remember to call me ก็น่าจะประมาณว่าจำเอาไว้ว่าเรียกฉันเรียกว่ายังไงหรืออะไร โอ้ยจำไม่ได้ เอ้ย แปลไม่ออก What โอเค เก็บกุญแจแล้ว มันต้องขึ้นบอกอย่างนี้ด้วยเหรอวะ Pick up the key อะไรสักอย่าง แล้วยังไง คือในกล่องมันมีปืนมันมาได้จังไดไม่เข้าใจ ต่อไปให้ทำอะไร กดโทรศัพท์ หมอครับ ฮัลโหล ฮัลโหลเลยนะกู กดไม่ได้ โอ้ย โอเค แล้วคือเราไม่ดื่มน้ำแล้วเหรอ ปืนก็เก็บไม่ได้ ก๊อกก๊อก เคาะประตูไปทั่ว ก๊อก ก๊อกก๊อก หลายตาโว้ย เอ๊ หึ โอเค ทำไมต้องทำภาพให้เป็นอย่างนี้ด้วยวะ แล้วทำไมต้องมีเป้ากลางจอด้วยวะ งง ทางซ้ายมืดอะไปขวาดีกว่า อ๋อ เราต้องมาดื่ม อ๋อ มากดน้ำตรงนี้เหรอ ตู้ไหนดีจ๊ะ เอ่อ I need to I need some money อ้าว to buy something What ผมไม่มีตังค์ อะไรวะ โอ้ย out of order เอ้า ของหมด เอ่อ เครื่อง ไอเขาเรียกว่าอะไร เครื่องกดน้ำ อืม มันพังนะฮะ ส่วนตู้นี้มันไม่พัง แต่ว่าเราไม่มีตังค์ อะไรวะ จะมากดเอาน้ำ แต่ไม่มี ไม่ได้พกตังค์มา โอ้ กูจะบ้าตาย ฉันต้องการเงิน เอ๊ะ เอ้า โอ้ อยู่ตรงนี้ มองไม่เห็น โอ้ย แล้วจะ ทำเสียงดังทำไมวะ เก็บเงินแค่เนี้ย อ่า กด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  อืม เอ้ย เอา อะไรอะ Peel the skin off your face ฮะ ถลกหนังหน้าของคุณออก อืม เพื่อน มันเป็นเรื่องปกติเหรอ ที่จะมาบอกให้เราคนเราถลกหนังหน้าตัวเองแบบเนี้ย โอ้ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ กลับห้องกันดีกว่า เฮ้อ ได้น้ำกินละ เดินกลับห้อง โอเค ไม่น่ามีอะไร ใครจะเฮ้ย What the เอ้า อันนี้เข้าได้เหรอ ขออนุญาตนะจ๊ะ ใครอ่ะ เอ่อ remember to call me อีกแล้ว แล้วก็เหมือนเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้อะ จำเอาไว้ว่า ฉันเรียกฉันว่าอะไร โอ้ย ผมแปลไงวะดีวะ Remember จดจำไว้ว่าฉันเรียกฉัน โอ้ เงิน โอ้ ว้าว ยังไง กดอะไรไม่ได้เลยนะตอนนี้ เอาเนี่ย เทป มีแต่เทป มีแต่เทป เทป เทป ปืน เฮ้ย หยิบได้แล้ว อ้าว คุณหยิบปืนขึ้นมา ปืนพก แล้วยังไง เฮ้ย มีเป้าอย่างงี้ก็ต้องแสดงว่าถือปืนได้อะดิ ยิง ยิงได้ใช่ไหม ปังปัง โอ้ย โอ้ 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 โอ้ย ยิง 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 เมื่อกี้เสียงจึงจึงนี่คือกูยิงแล้ว ยังไงวะ กูต้องไปไหน เฮ้ย โอ้โห ชิป อุ๊อ้าว ไม่เป็นไร อุ้ย เสียงใคร อ้าว เอ๊ะ เดี๋ยวเขียนอะไรอยู่ I feel calm ฉันรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่านะ สงบ อืม โอ้ เอาอีกแล้ว Therapy works เอ่อ สถานที่บำบัดหรอ ไม่รู้ เก็บกุญแจขึ้นมา จืดไปแล้วนะ โอ้ ตรงนั้นเขียนว่าอะไร ฮัลโหล สวัสดีจ้า ไปแล้วนะ ปะเอา อ้าวอ๋อ มีอีกประตูหนึ่งอ้อย ประตูตีหน้า โอ้ย ลายตา ขออภัยจริงๆนะผม เฮ้ย ไม่ตาย exit ทางออก เอ่อ therapy ends here การบำบัดหยุดสิ้นสุดที่นี่ therapy works แล้วก็ I feel calm นะ
Hi again, Dave.
อ้าว สวัสดี เดฟ
How are you? Yes,
แดนเหรอ
I know you don't understand anything, but don't worry.
ฉันรู้ว่านายไม่รู้จัก เอ้ย ไม่รู้อะไรเลย
The therapy session is now ended, so you can relax for now.
ไม่ต้องห่วง
I hope this session helped you a little. You now should go back to your room, and try to not leave it anymore. No need, Dave. It may be too dangerous for you and for other people. Please, go back to your room.
ได้โปรดกลับไปที่ห้องของคุณ ไม่ต้องมีการบำบัดอะไรอีกแล้ว เพราะว่ามันอันตรายต่อคุณและทุกๆคนเหรอ ผมชื่อเดฟ เอ่อ ผมอยู่ที่ อะไรอะ vacation บำบัดอะไรสักอย่างนะฮะ ผมชอบที่จะบำบัด ผมไม่อยากออกจากโรงแรมนี้ About year อะไม่ใช่ดิ ผมฆ่าคนไปมากมาย What เดี๋ยว I am not allowed to leave my room anymore ผมไม่ออกจากห้องผมอีกเลย ว้า ผมเกลียดที่จะอยู่ที่นี่ เอ่อ พวกเขาคอยจับตามองผมอยู่ตลอด ผมไม่รู้สึกปลอดภัยอีกแล้ว ผมชื่อเดฟ ผมอยู่ที่ เอ่อ สถานีบำบัด โรงแรมบำบัด อ้าว ว่าแล้วไง บำบัดอะไรล่ะ เฮ้ย ฆ่าคนไปเยอะขนาดเนี้ย มันเรียกการบำบัดยังไงอะ เหมือนหลอนมากกว่าดูตาเราก็รู้ละเนี่ย ตาเป็นเบลอๆเดี๋ยวเออ โอเคฮะ ก็ขออภัยสำหรับเกมสุดท้ายด้วยจริงๆนะ ที่ภาพมันเป็นแบบนี้นะ อาจจะลายตานิดนึง ไม่นิดนึงอาจจะเยอะเลยแหละ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเกม Picnic Therapy นะครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะฮะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม